ตอน อุปสรรคมีไว้ฟันฝ่า
ขอโทษครับ ที่นี่ใช่สวนของท่านลุงกวงหรือเปล่าครับ
โอ้ยเงียบเงียบหน่อยคนจะนอนกลางวัน นี่ป้ายห้ามรบกวนอ่านออกไหม
เพราะแสวงหามิใช่ว่ารอคอย เพราะเชี่ยวชาญมิใช่เพราะโอกาส
เขาจะเฮ้ยสะดุ้งเฮือกเฮ้ย เพราะสามารถมิใช่เพราะโชคช่วย
เฮ้ย
อ้าวทำไมแง่งเข้าหากันล่ะไหนว่าเป็นเพื่อนกันไง
ดังนี้แล้วลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน
มาให้ไฟหน่อย
เจ้าหัวล้านยังขี้เศร้าเหมือนเดิมเลยนะเจ้า
เจ้าหนวดปลาดุกปากดีไม่เปลี่ยนเลย หลานชายนี่อายุยังน้อยแต่รู้จักทำมาหากินอย่างนี้ต้องได้เป็นพ่อค้าที่มีชื่อเสียงทั่วแผ่นดินในไม่ช้าแน่
แหม ท่านลุงกวงชมเกินไปแล้วล่ะครับ ข้าก็แค่รักในการค้าขาย
แม่ ไม่ต้องถ่อมตัวไปหรอกหลานชายลูกเจ้านี่อัธยาศัยดีจริงๆนะเจ้าหนวดปลาดุก
อ๋อแน่นอนลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเชื้อไม่ทิ้งแถว นี่เจ้าหัวล้านฮะข้าไม่อ้อมค้อมแล้วล่ะนะเจ้าพอจะช่วยข้าได้สักเท่าไหร่ล่ะฮะ
แครกแครก สำหรับเพื่อนข้าช่วยทั้งสวนเลย
ฮะทั้งสวน
นี่เล็กไป นี่ก็ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ยังไม่ดี นั่นก็ไม่เอา
เฮ้ยน้องเล็กคัดออกเยอะขนาดนั้นน่ะแล้วมันจะถึง 5,000 ช่างเหรอเนี่ยฮะ
ข้าเองก็กลัวว่าจะไม่ถึงเหมือนกันล่ะพี่ใหญ่แต่ถ้าหากว่าเราเอาของไม่ดีไม่มีคุณภาพไปให้เขามันก็จะไม่ได้มาตรฐานของเกาลัดตระกูลเฉินนะสิแบบเนี้ยขุนนางเจ้าจะถูกตำหนิเอาได้นะ
มันก็จริงอย่างที่ซื่อกวนว่านะ
เกาลัดตระกูลเฉินเป็นถึงเครื่องบรรณาการฮ่องเต้พวกเราต้องทำให้สุดฝีมือ
ใช่
หยุดตั้ง2 วัน ไปไหนของเขานะเนี่ยฮะ
ก็รู้ว่าคุณหนูจะมาไง สงสัยจะไปเรื่องเกาลัดที่ขุนนางเจ้าสั่งตั้ง 5,000 ช่างแน่เลยล่ะค่ะคุณหนูข้าได้ยินเขาลือกัน
ข้าน่ะดีใจจริงๆที่พี่ซื่อกวนทำมาค้าขึ้นขนาดนี้เหนือคู่กันเนี่ยสุดยอดไปเลย
ตามมาอาจารย์
อ้าว คุณหนูเหมยฟันมาก็ดีเลยข้าจะต้องขอบคุณท่านสักหน่อย
เอ๊ะ แม่นางเพ่ยเพ่ยเจ้าจะขอบคุณข้าเรื่องอะไรกัน
<laughs> ก็เรื่องที่ท่านพ่อของท่านสั่งเกาลัดของเนื้อคู่ของข้าตั้ง 5,000 ชั่งน่ะสิขอบคุณบ้านสกุลเจ้ามากนะ
เนื้อคู่ของเจ้าเหรอ
<laughs> เขินสะเทือนจริงๆ <laughs> ที่จริงอะนะข้าก็อยากจะปิดข่าวเหมือนกันนั่นแหละแต่เห็นว่าท่านพ่อของท่านน่ะเป็นผู้มีพระคุณต่อพี่ซื่อกวนข้าก็เลยบอกนะเนี่ย คนอื่นนะข้าไม่บอกหรอกกลัวว่าข่าวจะแพร่ออกไปเดี๋ยวผู้ชายทั้งเมืองจะอกหักอะคริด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  คุณชายเฉินซื่อกวนน่ะเหรอเนื้อคู่แม่นางเพ่ยเพ่ยอะ
คือ ข้ามีธุระพอดียังไงขอตัวก่อนนะ อาจารย์ไปกันเถอะ
เจ้าค่ะคุณหนู ทุกคน เขาว่าฟืนของเราน่าจะพอคั่วเกาลัดอีกแค่3กระทะเท่านั้นนะเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
แต่เอ๊ะถ้าเข้าป่าไปเก็บฟืนมีหวังไม่ทันกำหนดส่งให้ท่านขุนนางเจ้าแน่เลยอะ
เกาลัดที่ต้องคั่วเหลืออีกต้องพันชั่งเนี่ยจะทำไงดีล่ะซื่อกวนเอ้ย
ถ้าเราเหลือเกาลัดที่ต้องคั่วอีก1,000 ชั่งเราก็ต้องใช้ฟืนอย่างน้อย100 มัดเลยนะ
ฟืนเยอะขนาดนั้นเราจะไปหาจากไหนกันได้ล่ะเนี่ยฮะ
ท่านพ่อ
ว่าครับ
ยังไง
คะ
หมู่บ้านของเราเนี่ยมีประมาณ50ครอบครัวได้ถ้าเราไปขอซื้อฟืนมาบ้านละมัด2 มัดคงจะพอใช้คั่วได้นะถ้าคิดว่านี่คงจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในเวลาอันจำกัดแบบนี้ ทุกคนคิดว่ายังไงอะฮะ
พวกเราเห็นด้วย
ถ้าไม่จำเป็นข้าไม่อยากรบกวนคุณชายหลี่แล้วค่ะ
รบกวนอะไรกันสำหรับน้องเจียหมิ่นข้ายินดีรับใช้เสมอจ้า <laughs> สรุปว่า10 มัดนะจ๊ะ
ถ้าได้มากกว่านี้ก็คงจะดีนะ ข้าจะได้ไม่ต้องไปบ้านคุณชายหลิวคุณชายจางคุณชายซ่งแล้วก็คุณชาย
พอจ้าพอกันน้องเจียหมิ่นเอาไปเพิ่มอีก20 มัดเลยนะจ๊ะ
พงเต๋อเจ้ามีธุระอะไรกับข้า
ข้ามาขอซื้อฟืนเจ้าสักมัดหน่อยนะ
เฮ้ยฟืนน่ะมีแต่ข้าไม่ขายไปข้างหน้าไปชิวชิวเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน เจ้าอยากจะให้ชาวบ้านเขารู้ไหมล่ะว่าเจ้าน่ะยังนอนกอดน้องเน่าอยู่ทุกคืนน่ะ
น้องเน่าของข้า เอาน้องเน่าข้าคืนมาโอ้ยข้ายอมแล้ว อยากได้ฟืนเท่าไหร่เอาไปเลยไม่คิดเงินแค่เอาน้องเน่าของข้าคืนมาก็พอ
ข้าเอาไปไม่กี่มัดหรอกนะแล้วข้าจะจ่ายเงินให้นะ
น้องเน่า
นี่ครับท่านลุงค่าฟืนครับ
โอ้ยไม่เอาหรอกของแค่นี้เอง คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ ถือว่าช่วยกันนะ
ขอบคุณครับท่านลุงขอบคุณมากครับ <laughs> อีกนิดเดียวเท่านั้นเฉินซื่อกวน